สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูที่ทิ้งขยะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในแคว้นกงตงเดโวนะครับ ถุงขยะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขนาดก็คือ 35 ลิตรนะครับ ก็ตกประมาณถุงละ 2 ฟรังก์นะครับ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ 70 บาท เป็นนี้นะครับ Sac Officiel นะครับ ก็คือว่าเราต้องซื้อเราจะทิ้งถุงดำหรือว่าถุงอย่างอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเสียภาษีแล้วสำหรับค่าขยะประมาณ 80 กว่าบาทต่อถุงนะครับ เวลาทิ้งนะครับ ก็จะทิ้งในที่ที่จัดไว้ นี่นะครับ เป็นถุงระบุไว้ว่าขนาดเท่านี้นะครับ 35 ลิตร วิธีทิ้งก็คือว่าเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาถุงใส่ลงไป แล้วก็ปิดนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การทิ้งขยะ